ตามที่ร้องขอกันมาว่าขอวิธีเล็ง วิธีเล็ง การเข้าแนวแทง การเข้าระยะแทง การเข้าเหลี่ยม อันนี้เรียกว่าเส้นตรง เส้นทั้งเส้นนี่เรียกว่า line of shot คือแนวแทง การเข้าแนวแทงในพื้นฐาน ทางที่ดีควร check to cue check to cue คือเอาคิวเนี่ยเข้ามาในแนวแทงหรือ line of shot แล้วเท้าขวาโดยปกติทั่วไปแล้วจะอยู่บริเวณใต้ grip แยกไว้ใต้ grip นั่นคือระยะแทง จะได้ชินว่าตากับขาวเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเรายืนใกล้ตูดก็แย่ ถ้าเรายืนไกลหน้าก็จะขมำพอเข้าแนวแทงเสร็จแยกซ้ายปึ๊บเวลาลง เวลาลงมุมหน้ามุมหน้ามุมหน้าขาวสีอ่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยแนวแทงจะไม่ดี เพราะหน้าไม่อยู่ในแนวแทง มุมหน้าจะต้องอยู่ในแนวแทงเสมออ่าไปแต่เท้าซ้ายตะกี้ผู้ตีนซ้ายเพราะคนมันนอกสอน แล้วลงบือตามแนวแทง นี่คือการแทงเต็มใบ นี่แทงเต็มใบ <laughs> ท้ายคิวจะออกขวานิดๆนะท็อปนะ <laughs> แนวคิวต้องอยู่ในแนวเล็งเสมอ มุมหน้าด้วยเอาตอนนี้เข้าที่ถูก มุมหน้าจะต้องไม่หนีแนวแทงปึ๊บแล้วลงตามแนวแทงคางแตะระนมแตะถึงเดินคิวปั๊บปั๊บอ้าวพอลุกขึ้น ลุกขึ้นอ่ะทีนี้จะให้ดูว่าการเข้าแนวแทงผิดเนี่ยเข้ากันยังไงเข้าแบบเดิมอะไลเอาเอ check to cue ทำ check to cue แล้วแยกตีนซ้ายออกไปหน้าไปด้วยเอาหน้าไปด้วยเอาหน้าไปด้วยเออเนี่ยเขาสอนให้มองลูกสีตาจับเป้าใช่ไหมเขาสอนมาอย่างนั้นเราก็มองเหมือนกันตาจับเป้าแต่คุณจะมองเป้าในแนวนี้เฉียงมานี่ไม่ใช่แนวแทงที่ดีคือมุมหน้าอยู่ที่เดิม Dominant Eye ปั๊บเวลาลงลงบือตามแนวแทงคางแตะแล้วนมแตะถึงดึง นี่คือแนววิธีเล็งในในลูกเต็มใบถ้าซ้อมออกคิวดีต่อไปอ่ะต่อเลยจะให้ดูวิธีเล็งของครึ่งใบ ใครจับครึ่งใบได้ก่อน คนนั้นแม่นก่อนอ่ะนี่คือวิธีเล็งครึ่งใบ รู้เปล่าเขาเล็งกันอย่างนี้ เข้าแนวแทงเหมือนเดิม มุมหน้าอยู่ขอบลูกสี หัวคิวขาว กลางขาวขอบสี เอ้าเปิ๊บกลางขาวขอบสีคืออะไรนี่ไงแนวแทงลายเส้นใน off shot เวลาแทงมาเนี่ยถ้าขาววิ่งตามเส้นเนี่ย เดี๋ยวหาตัวอย่างกันแป๊บนึง สมมุติว่าเขียวเนี่ยเป็นขาวที่วิ่งมาตามเส้นเราออกคิวตรงนะ กลางขาวขอบสีคือลูกเขียวเนี่ยกลางขาวขอบสีจุดกระทบจะทำมุมสามสิบองศาเส้นตรงตรงหน้าเราเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ มุมเนี่ยสามสิบองศาตรงนี้สิบห้าไอ้สิบห้าเนี่ยมันไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเห็นเหลี่ยมกระทบ เนี่ยสามส่วนสี่ เนี่ยครึ่งใบสีก็ทำมุมไปนี่อ่าลองแทง มาแทนเขียวเบาๆ สีก็จะไปอย่างนี้ <laughs> มันมันเป็นเส้นรองหินอ่ะวิธีเล็งเอาวิธีเล็งต่อไป วิธีเล็งต่อไป ท็อปคิวไซส์หรือเปล่า โอ้ ต่อไปวิธีเล็ง เหลี่ยมหนึ่งในสี่ที่เขาเรียกว่าหัวคิวลอยในอากาศบางคนก็งง อะไรจานหัวคิวลอยในอากาศคืออะไรนี่เหลี่ยมหนึ่งในสี่ เวลาแนวแทงวิ่งมาเนี่ยตามเส้นเนี่ยหัวคิวลอยในอากาศเวลาเล็งหัวคิวจะลอยในอากาศอ้าวลองเล็งดู มุมหน้ากลางขาวออกขอบลูกสี บางมากก็ออกมากบางน้อยก็ออกน้อยนี่คือวิธีเล็งหนึ่งในสี่อ่าลองขาวมาเบาๆตามเส้น อ่าสมมติมันวิ่งมาตรงสมมติมันวิ่งมาตรงตามเส้นเราออกคิวตรง เนี่ยหัวคิวลอยในอากาศคือลอยออกมาข้างนอกขอบลูกสีเนี่ยเนี่ยนะมันก็เป็นเหลี่ยมเช็ดทีนี้ถ้ามันบางมากเราก็ลอยมากมันก็เป็นเหลี่ยมเช็ดมาก ส่วนจะให้สีหักเหมากเนี่ยอยู่ที่ทักษะซ้ายปั่นมานี่สีก็จะหักแวบมากขึ้นกว่าเดิมนี่แล้ววิธีเล็งมันไม่มีหรอกเหลี่ยมแม่ มันมีเหลี่ยมวิธีเล็งของแต่ละเหลี่ยมวิธีเล็งของแต่ละเหลี่ยม
แม่นมี
อ่ะอ่ะสมมติ ช็อกอ่ะช็อกหลุมกลาง เอาเขียวตั้งจุด เอาขาวห่างจากลูกเขียวมาหนึ่งลูกด้านด้านในวงนี่ อีก อีก แทนที่เขียวอ่ะ เนี่ยจะไปเหลี่ยมครึ่งใบ หลุมกลาง ลองเล็งกลางขาวมาขอบสีเนี่ยนะขอบช็อกเนี่ยนะ สองกาเนี่ยไม่ไปไหนหรอกอ่าลองดู แนวแทงอ่ะ แนวแทงมันจะเป็นอย่างนี้ ลุกเห็นไหม นี่คือวิธีเล็งครึ่งใบพอถ้าขาวออกมาติดเขียวอ่ะสมมติขาวติดเขียว นะ กล้องทำแบบลวกๆอ่ะคือไม่ได้ อ่าอย่างเงี้ยมันก็บางกว่าครึ่งใบหัวคิวก็ลอยในอากาศเอาเอาเกือบติดเส้นเลยก็ได้ อ่าอ่าอย่างเงี้ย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 ได้ เนี่ยมันก็ลอยออกมาในอากาศนี่คือเหลี่ยมบางกว่าครึ่งใบแต่ไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ดีหัวคิวก็ลอยในอากาศ ช็อกก็วิ่งไปลงหลุม ไปที่หลุมเอาดีกว่า ช็อกมันก็จะวิ่งไปที่หลุม อ่าโดยประมาณนี้ เข้านี่ใช่ไหม อ่าแล้วก็หัวคิวลอยในอากาศมากไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้ นี่คือวิธีเล็ง ส่วนรายละเอียดเนี่ย มันอีกเยอะ เดี๋ยวจะบอกให้ แต่ตอนนี้คือมีน้องๆถามมาว่าขอวิธีเล็งหน่อยเนี่ยคือวิธีเล็ง อ่ะอย่างนี้มันบางกว่าครึ่งใบแต่ไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ดี มันก็แทงหัวคิวลอยในอากาศ เนี่ย มันไม่ใช่มี เหลี่ยมมงเหลี่ยมแม่นอะไรเป็นวิธีเล็งของแต่ละเหลี่ยมผมไม่แม่นหรอกแต่ผมมีวิธีเล็ง เอาคราวนี้เรามาดูไอ้นี่ ชมพูครึ่งใบ ตำแหน่งของครึ่งใบคือขาวจะอยู่ระหว่างเหลืองกับชิ่ง อ่าสลากขาวเส้นสลากเส้นขาวไปนะ มันก็จะชมพูครึ่งใบตรงนี้ วิธีเล็งก็คือ แนวคิ้วขาวขอบลูกชมพูชมพูจะทำมุมมาลงหลุมนี้ครึ่งใบ อ่าเห็นไหม เนี่ยวิธีเล็งทีนี้ ทีนี้อ่าทีนี้ เอาชมพูเหมือนเดิม ขาวแม่งไม่อยู่ตรงนั้นละมาอยู่ข้างเหลืองเนี่ย
ดูไม่ตรง
ชมพูไม่ตรงจุดชมพูอยู่ข้างเหลืองอ่านี่ผมก็รู้ละ เหลี่ยมนี่บางกว่าครึ่งใบนี่หว่าเรื่องอะไรจะเล็งกลางขาวขอบสีก็หัวคิวลอยออกมาขอบชมพูลอยมากลอยน้อยอยู่ที่มันบางกว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็เกือบหนึ่งในสี่มั้ง นี่คือวิธีเล็งของแต่ละเหลี่ยมก็เรารู้ครึ่งใบแล้วจะไปเล็งกลางขาวขอบสีทำไมอ่ะอ่าลงนี้ได้เห็นป่ะนี่คือวิธีเล็ง ให้รู้วิธีเล็งของแต่ละเหลี่ยมเนี่ยสีไปที่หลุมแน่จะลงไม่ลงอยู่ที่ว่า คุณแบ่งมากแบ่งน้อยแล้วก็เหลี่ยมก็จะมีทอยอีกมันไม่ใช่เหลี่ยมหลัก เต็มใบสามส่วนสี่ครึ่งใบหนึ่งในสี่มาแล้วมันกักตรงกลางก็มีบางกว่าครึ่งใบมีถึงหนึ่งส่วนสี่บางกว่าสามส่วนสี่มีถึงครึ่งใบก็มีโอเคแค่นี้แหละกีฬาแห่งชาติจันทบุรีเป็นเจ้าภาพนะครับ
อันนี้บางแล้วใช่ไหม
อ่าบางกว่า
อันนี้ครึ่งใบใช่ไหม
เออ
อันนี้ก็ต้องหนาใช่ไหม